พูดอะไรนะ
รอรอรอ test test เอายังเอายัง
อ้าวอ่านแล้วเหรอ มึงอ่านแล้วเหรอ
พอก่อนบอกตัวเองให้พอก่อน กลับไปนอนแล้วพักผ่อน Tell yourself ว่าชีก่อนห้ามความรู้สึกไว้อย่าใจอ่อนก่อน บอกตัวเองให้พอก่อน กลับไปนอนแล้วพักผ่อน Tell yourself ว่าชีก่อนห้ามความรู้สึกไว้อย่าใจอ่อน เธอเลือกจะไปโดยไม่มีลำลา yeah ฉันต้องไม่มีน้ำตาแม้มันจะไหลโดยไม่มีที่มา yeah ตอนนี้ฝนเริ่มซาจากคนรู้จักจนนี้ก็เป็นแค่ friend yeah ต้องอยู่คนเดียวให้เป็น ฉันไม่ใช่คนที่เอ็น yeah มันไม่ใช่ฉันที่เป็น ฉันพยายามจะทำให้มันดีที่สุด ฉันพยายามจะชุด yeah ฉันรักเธอฝุดๆนะ แต่รักมันสะดุดเรื่องราวของเรา once upon a time มองตัวเองนั้นใคร อยู่คนเดียวไม่ได้ กูจะไม่ยอมเป็นใคร
พอก่อนบอกตัวเองให้พอก่อน กลับไปนอนแล้วพักผ่อน Tell yourself ชีก่อนห้ามความรู้สึกไว้ใจอ่อนก่อนบอกตัวเองให้พอก่อน กลับไปนอนแล้วพักผ่อน Tell yourself ชีก่อนห้ามความรู้สึกไว้ใจอ่อนฉันต้องเข้มแข็งอยู่คนเดียวให้ชินแม้ตอนนี้ยังไม่อิน แม้มันจะไม่ค่อยฟินน้ำตาจะต้องไม่ลีเดินผ่านตรงนั้นที่เราเคยนั่งด้วยกัน ตอนนี้ดีช่างมัน ฉันคิดถึงเหมือนกัน ตอนนี้มันไม่สำคัญ ในวันที่มีแค่สองเรา ห้ามความรู้สึกไว้ อย่าใจ
พอก่อนบอกตัวเองให้พอก่อน กลับไปนอนแล้วพักผ่อน Tell yourself ว่าชีก่อนห้ามความรู้สึกไว้อย่าใจอ่อนก่อนบอกตัวเองให้พอก่อน กลับไปนอนแล้วพักผ่อน Tell yourself ว่าชีก่อนห้ามความรู้สึกไว้อย่าใจอ่อนรักของเรามันไม่เหมือนเคย ผมไม่ได้เรื่องเลยพอผมทักไปแล้วเธอก็เฉยเมย เธอบอกว่าผมมันเชยอยากจะออกห่างจากเธอสักที หัวใจของผมไม่ฟรี คุณน่ะโคตรร้ายผมน่ะรู้ดี มันผิดที่ผมไม่มี แต่ตอนนี้ผมคงต้องพักก่อน ผมคงต้องพักผ่อน โอ้เจอได้ไหมผมขอวอน ผมจะไม่ใจอ่อน อยากให้รู้ว่าคิดถึงเธอภาพมันยังย้อนทุกทีที่เจอฉันทำได้เพียงแค่ฝันละเมอมองรูปสองเราที่ยังคงเบลออ้อ
พอก่อนบอกตัวเองให้พอก่อน กลับไปนอนและพักผ่อน Tell yourself ว่าชีก่อนห้ามความรู้สึกไว้อย่าใจอ่อนก่อน บอกตัวเองให้พอก่อน กลับไปนอนแล้วพักผ่อน Tell yourself ว่าชีก่อนห้ามความรู้สึกไว้อย่าใจอ่อนก็ในเมื่อสุดท้ายเธอจะไปไม่ได้แปลว่าฉันไม่เหลืออะไร ไม่รู้ทำไม แต่อยากจะไปก็ไปเลิกกินวุ่นวายแล้วกลับไปนอนห้องเรามากมายเก็บเอาไว้ก่อนฉันแค่ต้องการพักผ่อนฉันไม่ใช่คนใจอ่อน ตื่นขึ้นมาจากความฝันนี่คือความจริงที่มันไม่แปรผันคนจะพอตั้งนานและไม่ใช่รันคนที่เจ็บไปใครได้ที่ไม่ใช่ฉันน่ะ
พอได้แล้
อ่า อ่า
ว
อ่า
นี่ไหมเต้นดิเต้นดิเต้นต่อเต้นต่อ
เหตุการณ์มันยังคงย้ำว่ามันยังคงเจ็บและช้ำต่อจากนี้พอแล้วไปพักผ่อนรักของเราควรพอ ก่อน